สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนนี่แล้วนะคะแอนแน่ๆค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้แอนพามาดูรุ่น 10 ประตูค่ะ เป็นรุ่น XLT นะคะ ราคาตัวรถของเขาอยู่ที่ 902,000 บาทค่ะ เดี๋ยวแต่งอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ซึ่งแต่งหล่อมากๆเลยนะคะ คันนี้ใส่ชุดยกนะคะ แล้วสวยมากๆนะคะ เป็น F150 Spider นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นชิ้นๆไปเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้า FORD นะคะ เป็นสีดำตัดเขียวนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ 3 จุดด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็กันชนด้านล่างค่ะ เป็น2สี two-tone นั่นเองนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ตัดกันกับสีดำด้านนั่นเองนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยค่ะ F150 นะคะ จะมีไฟตัว C ทั้งสองข้างเลยนะคะ ซึ่งสวยงามและดูเด่นมากๆ และจะมองออกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นแต่งมาเป็น F150 แน่นอนนะคะ มาดูกันที่ไฟค่ะ ไฟเป็นไฟ Mustang นะคะ ใส่เพิ่มเติมนะคะ เป็นไฟ Mustang วิ่ง 3 สเต็ปพร้อมไฟ daylight ในตาไฟเป็นสี blue eye จ้า และก็ครอบไฟให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าครอบหรือไม่ครอบก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจ้า ด้านบนของฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าใส่สติกเกอร์แบบคาดมา ยาวแบบนี้สวยมากๆ แล้วดูดีมากๆ คือแบบออกแนวเรียบหรูดูดีนะคะ สีเขียวตัดกับสีดำนั่นเอง และมีตัวนูนเป็นคำว่า Ranger ด้วยค่ะ มาดูด้านข้างกันค่ะ คันนี้นะคะ ยก 2 นิ้วนั่นเองนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เป็นแบบ 6 นิ้วค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ มาดูซีรีส์ยางและแม็กกันนะคะ ซีรีส์ยาง 33คูณ12.5 นะคะ R20 แม็กขอบ 20 Offset-44 เลยทีเดียวนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะลูกค้า ครอบแก้มเหมือนก็ครอบให้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะครอบหรือไม่ครอบก็ได้นะคะ ครอบเบ้ามือจับกันรอยนะคะ แล้วก็กันสาดเอ็นใส่เพิ่มเติมให้เรียบร้อยเลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเอาแบบเรียบๆนะคะ ก็คือเป็นสีเขียวตัดดำนั่นเองนะคะ มีคำว่า F150 นั่นเองนะคะ คันนี้แต่งเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ใส่สติกเกอร์เป็นคำว่า Raptor นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะแอนครอบไฟท้ายให้เป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งเข้ากับ ไฟท้ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ครอบนะคะ ฝาท้ายกระบะนะคะ กันรอยนั่นเองนะคะ กันชนท้ายมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ built-in ให้เรียบร้อยเลยนะคะ รถน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่งได้ดีมากๆเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ รุ่น XLT จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนั่นเองนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทาค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถใช้งาน Cruise Control นะคะ แล้วก็วางสายและรับสายสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะ จอเป็นจอ 8 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดค่ะ 160 แรงม้า 385 แรงบิดค่ะ รุ่นนี้นะคะมีระบบรอมนั่นเองนะคะป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะคะแล้วก็มีปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะลูกค้าสนใจอยากแต่งสวยๆหล่อๆแบบนี้นะคะโทรหาแอนค่ะ 098-982-5166 มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านแอนขับรถไปส่งเองเลยนะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ